สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ผมจะมารีวิวการติดตั้ง เครื่องไล่หนูนะฮะ ไล่หนู WAVE PRO นะครับ ที่เมื่อคลิปแรกที่ผมปล่อยไปนะฮะจะเป็น ติดกับรถ Ford Ranger คันนั้นนะครับ ทีนี้มาติดตั้งกับรถ Toyota Wish นะครับ จะมีพื้นที่การติดตั้ง ผมจะติดตั้งอยู่ด้านในของแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ คันนี้ ทั้งสองคันครับใช้งานทุกวันนะฮะทุกวันเน้นย้ำทุกวันเลยยังมีรอยหนูฮะ Toyota Wish คันนี้ก็มี รอยมีขี้หนูเต็มเลยนะฮะอย่างที่ผมเคยถ่ายคลิปลงไป การติดตั้งนั้นก็เหมือนเดิมครับ จะมีน็อต ตัวเมียมาให้นะครับเราสามารถ ขันเข้าไปใน น็อตที่ติดขั้วแบตเตอรี่ได้เลยนะครับพอดี ครับด้านหลังก็จะมี เทปกาวนะครับ เป็นกาว 3M นะฮะเราสามารถ แกะได้เลยแกะแล้วก็แปะที่ตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ครับเมื่อแกะกาวแล้วนะฮะ ให้ติดตั้งแบบแนวตั้งเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เป็นไปได้นะฮะให้หัน นะครับหันกล่องเนี่ยเข้ามาในทางห้องเครื่องยนต์นะครับเพื่อให้แสง นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่หนูได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ผมจะเลือกติดตรงนี้นะฮะ ตรงที่ เป็นลักษณะชันๆนิดนึงนะครับ ผมได้เช็ดทำความสะอาดไปแล้วรอบนึง นะครับติดตั้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำขั้วแบตนะครับ ขั้วลบนะฮะสีดำนะครับขั้วลบ นี่ครับขั้วลบมาผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเป็นขั้วบวกนะฮะ ขั้วบวกอาจจะดึงสายนิดนึงครับสายมันติดกันนะครับ นี่ฮะ พอติดสมมติว่าผมติดเรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีเสียงครับผมสัญญาณเสียงจะออกมาจากเครื่องนะครับ อย่างนี้นะฮะจะทำงานตลอดครับผมไม่กินไฟมากครับผมใช้กินไฟแค่100มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ แสงตัวนี้นะฮะจะมี7สีนะฮะช่วยขับไล่หนูได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพร่วมกับเสียงสัญญาณเสียงนะฮะอย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปแรกนะครับ ครับสำหรับขั้วบวกนะฮะผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขันเข้าแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากเกินไป เครื่องก็จะทำงาน ตลอดครับถ้ายืนอยู่ในลักษณะระยะประมาณนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงชัดเจน แต่ไม่ถือว่ารบกวนครับผม เพราะเราไม่ได้อยู่ในรถตลอดเวลานะฮะ ก็จะทำงานลักษณะนี้นะครับ พอเราปิดฝากระโปรงเนี่ย แสงก็จะวิ่งทั่วในรอบห้องเก๋งนะฮะ พร้อมกับสัญญาณเสียงคันนี้ถ้าดูกลางวันนะครับจะเจอขี้หนูเยอะมาก ครับ ใช้เถอะครับคุ้มแน่นอนครับผม เพื่อรถที่คุณรักนะฮะ เราจะไปเสียเงินแพงเพื่อซ่อมไม่ไหวแน่นอนครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ